ในความมืดมิดของป่าดงพญาเย็น ณ บริเวณที่ราชวังสระปทุมครั้งหนึ่งเคยตั้งอยู่ มีเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาถึงวันนี้ เกี่ยวกับอสูรองค์หนึ่ง ผู้มีจิตใจงดงาม ท้าวหิรัญพนาสูร องค์อสูรผู้ทรงพลังจากตำนานโบราณ ได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อปกป้องคุ้มครองผืนป่าและพระราชวังแห่งนี้ แม้จะเป็นอสูรผู้มีกำลังอันน่าเกรงขาม แต่ท้าวหิรัญพนาสูรกลับมีจิตใจที่ภักดีและเปี่ยมด้วยความปรารถนาดี องค์ท่านคอยปกป้องดินแดนแห่งนี้ด้วยความมุ่งมั่น ห้ามมิให้สิ่งชั่วร้ายใดเข้ามารบกวน ผู้คนที่เคยมาสักการะต่างเล่าขานถึงพลังแห่งการปกป้องที่อ่อนโยนแต่เข้มแข็ง ราวกับมีเกราะธรรมคอยห่อหุ้มผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ วันนี้แม้ป่าดงพญาเย็นจะเปลี่ยนไป แต่เรื่องราวของท้าวหิรัญพนาสูรยังคงดำรงอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่อสูรผู้น่าเกรงกลัว ก็สามารถมีหัวใจแห่งความดีงามได้ หากมีความภักดีและศรัทธาที่แท้จริง